คนมีวินัย หลวงพ่อจะพูดวินัยคำสั้นๆ คำว่าวินัยสั้นๆในทางพระศาสนา แปลว่าการนำออก นั่งตัวตรงๆนั่งตัวตรงๆหิวแล้วมันที่หิวมันดิ้นรนเนี่ย เวลามันหิวหลวงพ่อเคยที่เวลาหิวขึ้นมาอะไรมันอยากกินไปหมดเลย ใครไม่มาใส่บาตรมีตังค์เข้าร้านค้าซื้อกินเองเลยหมดเลย หิวขึ้นมา นั่งตัวตรงๆเอาไปใช้อกใช้อะไรขึ้นมาไม่ต้องกลัวนะ ถ้าคนไหนเชื่อหลวงพ่อรอทุกคน ถ้าคนไหนไม่เชื่อหลวงพ่อแหล่ทุกรายนะ ผู้หญิงก็เหมือนกันนั่งตัวตรง เขาขึ้นปานอะไรนะ ก็จะพูดคำว่าวินัยที่ดี คำวินัย ความชั่วทุกชนิดเราเอาออกได้เราเป็นผู้มีวินัยทันที ไม่เป็นไรครับเจอหลวงพ่อแค่ไม่ วันนี้วันเดียวหรอกเนาะ พอตั้งแล้วหลับตา หลับตา หลับตาไม่เห็นใคร ถ้าลืมตามันเห็น หลับตาหลับตาโรงเรียนมันหลับไปเลยโรงเรียนทางไปท้ายหมดไม่รู้โรงเรียนไหนบ้างหลวงพ่อไม่รู้จักสักโรงเรียนเลย แต่โรงเรียนโศกดาวเลยเนาะ ไม่โรงเรียนเสือดาวเลยโรงเรียนโศกดาว หลับตาหลับตา เอาเมื่อเราหลับตาแล้วเราไปดูที่ลมลมของเราเนี่ยนะ ดูตรงลมหายใจลมปลายจมูกก็ได้ลมปลายจมูก ดูมันตรงจุดเดียวนั่นแหละไม่ต้องไปดูจุดอื่น ดูตรงลมหายใจทนไว้เนาะทนทนเนี่ย เกิดมาเป็นคนต้องรู้จักอดทน ถ้าเราไม่อดทนเนี่ยมันจะไม่เป็นมงคล ขันติมันจะไม่เกิด บารมีมันจะไม่เกิดบุญมันก็จะไม่เกิด อดทนอดทนตอนนี้เขากำลังทำอะไรไม่รู้นะ ก๋วยเตี๋ยวมั้ง ดูตรงปลายจมูกแล้วดูตรงปลายจมูกปลายจมูกเจ้าของเนี่ย แล้วมันจะมี ลมมันจะผ่านเข้าผ่านออก ถ้ากำหนดดีๆเนี่ยบางทีมันไปสัมผัสตรงขนจมูกของเราเนี่ยมันจะรู้สึกเลยนะ แต่ถ้าเรายังไม่รู้สึกเราดูตรงลมมาแหละดูตรงลมตรงปลายจมูก หายใจสบายๆ แบบนี้หายใจสบายๆ แต่นั่งตัวตรงๆนะนั่งตัวตรงๆ หายใจสบายดูที่ลม เพราะชีวิตของเราเนี่ยมีแค่ลมเท่านั้น จะสร้างความดีทั้งหมดก็ต้องอาศัยลมที่ปลายจมูกหรือลมหายใจของเรา เราจะทำความชั่วได้ทุกชนิด ก็ต้องอาศัยลมเหมือนกัน แต่ว่าทำดีมันได้กำไร ทำชั่วมันขาดทุน ถ้าทำดีมันได้บุญและภัย ดังนั้นลมจึงเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตของเรา มากำหนดรู้ความจริง ก็คือลมนี่คือความจริงเป็นธาตุ ออกมาก็ไม่เที่ยง ผ่านเข้าไปก็ไม่จีรังยั่งยืนอะไรล่ะ ไหลออกมาก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของ มันเข้าเข้าออกออกนี่แหละ มันทำให้เราวิ่งเล่นเดินเล่นนั่งเล่น ได้ สุขทุกข์สนุกสนานเพลิดเพลินได้ อยู่ที่ลม แต่ถ้าเรามากำหนดรู้ลมตามความเป็นจริง เราจะเห็นความจริงของลม เห็นความจริงของชีวิต ว่าชีวิตของเราก็แค่นี้แหละ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดแก่เจ็บตาย ไม่มีใครเป็นเจ้าของ อายุก็ดี วรรณะก็ดี สุขก็ดี พละก็ดี ก็ต้องอาศัยเจริญที่ลมเหมือนกัน ลมหายใจ เอาทีนี้ หลับๆ นิ่งๆ ก่อน นิ่งๆ กัน เอาทนทนแบบ อดได้เป็นคน ทนได้เป็นพระ